ตะลึงเลยลิซ่าลุคนี้เดรสขาวผมยาวดำขลับออร่านางฟ้าสุดๆ สวยฟาดสวยตะลึงลิซ่าBLACKPINKจัดชุดเดรสสุดตัดเข้าร่วมงาน Aurora Award ในฐานะ Global Brand Ambassador คนสำคัญของแบรนด์บุลการี โดยลิซ่ามาในเดรสขาวแหวกลึก โชว์ความงามสะกดสายตา ของสร้อยคอสุดหรูหรา รูปงูที่ประเมินค่าไม่ได้ และปล่อยผมยาวดำขลับสวยเจิดออร่ากระจุย ด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตแห่บอกว่าลิซ่าเหมือนเจ้าหญิงสุดๆ สวยเด่นมาก สวยจับใจมากค่ะ สวยจังเลยความสวยเข้าลิซ่าแล้วไม่เคยออกไปเลย ทำเอาบลิงหัวใจจะวายสวยอะไรขนาดนั้น